สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง วิชารักการอ่านค่ะ ยังใช้หนังสือเล่มเดิมค่ะ อ่านให้แม่ฟัง วันนี้นะคะครูมาชวนเด็กๆและผู้ปกครองดีกว่าค่ะ อ่านสระอุ ค่ะ สระอุเป็นสระเสียงสั้นนะคะ ชอบอยู่ล่างพยัญชนะนะคะ สระอุสระอุออกเสียงว่าอุ นั่นเองนะคะ เด็กๆจ๋าครูเคยบอกไปแล้วครั้งแต่ต้นเลยตั้งแต่แรกๆเลยว่าการอ่านเนี่ย สำคัญกับชีวิตประจำวันเรามากๆเลยนะคะเปิดโลกจินตนาการเลยนะคะการอ่านนะเสริมความรู้ต่างๆมากมายเลยแล้วก็ฝึกให้เราเนี่ยมีความอดทนด้วยนะคะมีความขยันมีความอดทนด้วย แฝงไปด้วยความรู้ต่างๆมากมายเลยฝึกการออกเสียงด้วยนะคะสระอุค่ะออกเสียงอุออกเสียงด้วยนะคะออกเสียงดังๆเลยนะคะในหนังสือเล่มนี้มันจะมีคำมานะคะอ่านให้แม่ฟังแต่ก่อนที่จะดูหนังสือนะคะดูคำของครูอิ๋วก่อนนะแล้วเดี๋ยวเราอ่านตามกันให้ดังๆเลยนะคะ สระอุ กินจุ กินจุจนอ้วนฉุ มุทะลุ อย่าดุสิ ถ้าลิงกินกะปิ คอยดูสิลิงดุหนัก เห็นไหมคะมีสระอุอยู่ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นดุ กินจุ มุ ดุ นั่นเองนะคะมาดูหนังสือดีกว่าค่ะว่ามีคำอะไรบ้างนะคะเปิดเลยค่ะเปิดหน้าที่14เลยนะคะ สระอุค่ะหน้าที่14บทที่7ค่ะสระอุเห็นไหมคะเขาชอบอยู่ล่างพยัญชนะนั่นเองสระอุนะคะมีคำใดบ้างคะ จุเห็นไหมคะกินจุ ดุ สุนัขดุ ผุอะไรผุคะฟันผุนั่นเองนะคะฉุ เห็นไหมคะอ้วนฉุ ผุน้ำผุยุยุแยงนั่นเองนะคะเด็กๆจ๋าคำสั้นๆมากเลยท่านผู้ปกครองคะคำสั้นๆมากเลยค่ะ อย่างลูกของเราอ่านไม่ออกไม่เป็นไรค่ะไม่ใช่ปัญหาเลยแต่แค่ฝึกให้เขาออกเสียงให้ถูกต้องนะคะไม่ว่าจะเป็นคำว่าจุ พุดุออกเสียงพยัญชนะให้ถูกต้องพยัญชนะต้นนั่นเองครูอิ๋วขาแล้วเด็กๆยังพูดไม่ถนัดเลยยังพูดไม่ชัดเลยนะคะรอเรือยังเป็นรอลิงอยู่เลย รุยังเป็นลุอยู่เลยไม่เป็นไรค่ะให้เขารู้ว่าสระอุออกเสียงว่าอุออกเสียงอย่างไร ออกเสียงรูปปากอย่างไรแค่นั้นพอค่ะ ท่านอ่านแล้วให้ลูกๆของเราอ่านตามนะคะ ถ้าไม่สะดวกเป็นคลิปเสียงก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่านมาเลย ท่านได้อ่านแล้วนะคะ แต่คนไหนที่สะดวกเป็นคลิปเสียง ถ่ายคลิปส่งมาให้ครูดูหน่อยนะคะ อ่านตามผู้ปกครองก็ได้ค่ะ อ่านร่วมกันก็ได้ในครอบครัวนะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันนะ เราสามารถทำร่วมกันก่อนนอน หรือว่าตอนไหนก็ได้ค่ะ กิจกรรมนี้ดีมากๆเลยนะคะ ฝากสระอุไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ